แพ้ยอดเหล็กเพชรอีกทีหนึ่งยก3ครั้งล่าสุดชนะคิมหลวยตัวเนี้ยน้ำเงิน เพชรชัยเมธนะครับรายนี้เสมอราชสิงห์ชนะราชสิงห์ยก4แพ้รุ่งกิจแล้วก็มาแพ้ทักษิณเล็กนะครับ
ครับคู่นี้ถือว่าถูกคู่เลยนะครับเกมนี้เบียดสู้กันสนุกแล้วครับ ไฟก่อนที่เจอกันนั้นก็เป็นรุ่งกิจนะครับที่เบียดเอาชนะได้อย่างสนุกสูสีแล้วครับคาใจนะครับต้องมาเจอกันใหม่อีกครั้งในวันนี้นะครับ
นี่ครับเรา เดินทางมาถึงคู่เอก
2-1
นี่ครับ วันนี้คู่เอกล้างตากันครับมวยเงินแสนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับไฟแดงรุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์น้ำเงินเพชรชัยเมศร์ สจ.โต้งปราจีนครับหรือว่าชื่อเดิมก็เจ้าคิมรวยเนี่ยแหละครับ141 ปอนด์ โอ้โหวันนี้ ดูประวัติครับ
พูดถึงว่ารุ่งกิจเนี่ยนะเป็นดาวดังตั้งแต่อายุ ไม่เยอะเลยนะครับเรียนหนังสืออยู่ด้วยนะครับแล้วก็น้ำหนัก117 18 19 20เนี่ยแล้วก็20กว่านี่ก็เก่งนะครับแล้วก็เก่งมาเรื่อยตลอดเลยทีเดียวเป็นมวยซ้ายนะชกยากมากอ่ะ
ครับ
คู่ต่อสู้นี่หมุดหัวหมดอ่ะ
ครับ
แกไม่หนีเยอะ
ครับ
แต่ว่าตีนแกดีมากเลยตีนซ้ายของรุ่งกิจวันนี้มาดูว่าทางเพชรชัยเมศหรือว่าคิมรวยเนี่ย จะลุ้นกันแค่ไหนคู่นี้ครับ
ครับโอ้โหนี่ครับดูว่าแก้มือได้หรือไม่ได้ครับคู่เอก
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไว ให้คะแนน3ท่านธงชัยทองเสวกปรวัตรแขกสินธรและอารันนุชกลางนะครับ สำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมานะครับธงชัยทองเสวกให้แดง49น้ำเงิน48นะครับธีรวุฒิศรีละครให้แดง48น้ำเงิน49อารันนุชกลางให้แดง49น้ำเงิน48ก็2-1เสียงแล้วครับคู่ที่ผ่านมา
นี่เลยครับขวามือนะครับเจี๊ยบรามินทานะครับถอดมงคลให้กับน้ำเงินวันนี้นะครับ ก็คือทางเพชรชัยเมศร์ ฝ่ายแดงนะครับรุ่งกิจวันนี้มีตักสตูนนะครับมาถอดมงคลให้เลยทีเดียว
ครับนี่ครับเป็นทีมงานผู้สนับสนุนละครับฝ่ายแดงนะครับรุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์ก็ถือว่าเป็นศิษย์รักของ ท่านพลตำรวจโทรุ่งโรจน์ถากูลบุญยศิรินะครับนี่ครับท่านผู้การบุ้งครับท่านผู้บัญชาการบุ้งนะครับท่านพลตำรวจโทรุ่งโรจน์ถากูลบุญยศิริครับท่านให้เกียรตินะครับสนับสนุนรุ่งกิจแล้วก็ให้ใช้สีเสื้อบอลุ่งโรจน์เลยครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรชัยเมศร์ สจ.โต้งปราจีนนี่ก็ถือว่าศิษย์รักท่านสจ.โต้งปราจีนเลยครับเพราะว่าท่านสจ.โต้งนี่ชื่อจริงท่านชื่อว่าชัยเมธครับให้รุ่งกิจมาใช้ชื่อว่าเพชรชัยเมธรักหรือไม่รัก
โอ้โหดูครับนี่มาเองด้วยนะครับมาตั้งแต่มวยก่อนชก
โอ้โหนี่ครับลองติดตามเลยครับคู่เอกของเรานักชกเงินแสนมาเจอกันดูประวัติของทั้งคู่ครับฝ่ายแดงรุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์ครับนายทัศวัฒน์อินตันนะครับ21 ปีจากอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง นี่ครับหัวหน้าคณะผู้จัดการครับในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับมีท่านพลตำรวจโทลุ่งโลดถากูลบุญยศิริครับให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็มีคุณตั๊กสตูลสนับสนุนร่วมด้วยครับตอนนี้ก็ซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนักชกในดวงใจยอดมวยสกลครับแชมป์โลกปัจจุบันนะครับก็คือน้องโอไก่ย่าง5ดาว91 ครั้งชนะ75แพ้15แล้วก็มีเสมอ1ครั้งครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรชัยเมศร์ สจ.โต้งปราจีนครับนายธนพลแก้วห้องคำนะครับดาวดังของร้อยเอ็ดก็หัวหน้าคณะพี่แชมป์ครับพี่แชมป์สจารุวรรณมีท่านสจ.โต้งปราจีนครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนอยู่ล่ะครับตอนนี้ซ้อมมวยอยู่ที่ค่ายมวยสจารุวรรณครับ60 ครั้งชนะ50แล้วก็แพ้10 ครั้งครับ
นี่แหละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็ครูอดิเรกศรีประทักษ์ด้วยนะครับในนามของ CP อย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้าก็ต้องโตโยต้าเคมอเตอร์02นะครับ662 6555 จากเคมอเตอร์นะครับในรุ่นนี้นะครับในน้ำหนักเนี่ย140 นิดๆเนี่ยก็ดาวโรดสมัยในอดีตนะแต่เลิกไปหมดแล้วนะก็มีทั้งราวีเดชาชัยวิชาญสอพินิจศักดิ์สมพงษ์เจริญเมืองเดชฤทธิ์อิทธิอนุชิตพุทธล้อเหล็กอย่างนี้นะแสนภาพยัคฆ์โสพลพรศักดิ์แหลมฟ้าผ่าแล้วก็ทองใบเจริญเมืองแดนชัยยนตรกิจอย่างเงี้ยแล้วก็มีทั้งอายเกนะครับศักดิ์น้อยเจริญเมือง แล้วก็ยอดมวยเลยนะอภิเดชนะยอดมวยอภิเดชสิทธิรันแล้วก็ผุดผาดน้อยด้วยนะครับ แม้กระทั่งหัวไซหรือว่ารุ่นหลังๆก็มีดีเซนน้อยแล้วก็มีทั้งคงเดชลูกบางบาสร้อยด้วยครับน้องบอลครับ
ครับนี่ครับอดีตยอดมวยที่แบบสร้างชื่อเสียงบารมีมวยคู่วงการมวยมาอย่างช้านานแล้วครับดาวดังในอดีต นี่อยู่ในช่วงปลายยกแรกครับว่าเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้ ฝ่ายน้ำเงินเพชรชัยเมศจะล้างตาล้างอายได้หรือเปล่าครับมาไฟนี้นี่เป็นไฟที่2นะครับในการอุ้ย <laughs> ไม่เมื่อกี้หมัดน่ากลัวเลยครับฮุกขวาของฝ่ายน้ำเงินครับเจ้าเพชรชัยเมศ นี่ครับไฟแรกเปลี่ยนชื่อก็พาท่าปราชัยให้กับเจ้าทักษิณเล็กแหละครับแต่ว่ามวยเกรดนี้ก็เจอแต่เกรด ลุงโลดถากูลบุญยศิริครับท่านพลตำรวจโทลุงโลดนะครับนี่ครับเดี๋ยวต้องดูวันนี้มวยเอกมวยดังเจอกันครับแล้ววันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพลุงโลดนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันนะครับเพชรชัยเมศร์หรือคิมรวยนะครับซ้ายกับซ้ายเลยครับเดินขยับเข้าไปหาเลยนะครับมีแข้งซ้ายนี่เตะเจาะยางไปรุ่งกิจก็มีเตะเจาะยางคืนเหมือนกันออกอาวุธทันกันนะครับใช้บริการกันมาแล้วในไฟล่าสุดนะครับเรียกว่าพลิกไปพลิกมาตลอดนะครับก่อนที่รุ่งกิจจะเบียดเอาชนะมาสร้างความคาใจแล้วครับต้องมาเจอกันใหม่อีกครั้งครับ
มาซ้ายมาซ้ายด้วยกันนะครับ น้ำเงินเพชรชัยเมศร์ ฝ่ายแดงรุ่งกิจ รุ่งกิจนี่ ชก เล็กๆนี่120กว่าตอนนี้มาเป็น140แล้ว นะน้ำเงินเพชรชัยเมศร์ วันนี้สจ.โต้งมาเองเลย นี่นะครับใครๆก็ดูทั้งเมืองอ่ะ นะชูชีพสมพร อุทัยอ้าว ดร.อภิชาอ้าวลุ้น ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็คุณชาตรีนี่จากเชียงใหม่นะครับเชื้อมโนชาญบอกว่าดูกันตลอดอ้าวนี่นะครับทูฟยูมวยมันมันสุขก็ขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนดร.พงศ์ ท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับ แล้วก็นึกถึงโตโยต้าก็ต้องเคมอเตอร์นะครับ อ้าวขยับไปเรื่อย
นี่ครับก็ถือว่าเป็นการโคจรมาเจอกันอีกครั้งนะครับมวยเอกมวยดังมวยเก่งเป็นยอดมวยตั้งแต่เด็กด้วยกันทั้งคู่แหละครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่ในอดีตก็คิมรวยนะครับคิมรวยสันติอุบล <laughs> คิมรวยกวักมือบอกมาเพื่อนเพื่อนมามันมวยมันวันศุกร์มาขอให้แลกกันมันหน่อยครับแฟนดูอยู่ True4U ช่อง 24 ครับพี่อาลี
ดูว่าจะเน้นขาเป็นพิเศษเลยนะครับ เพชรชัยเมศร์หรือคิมรวยนะครับไฟที่แล้วนั้นต้นๆนี่ก็เตะขาทำเอารุ่งกิจออกอาการไม่ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าปลายๆนี้มาหมดมาแผ่วแล้วครับมาดูว่าไฟนี้เปิดเกมเลยนะครับเจาะยางเข้าไปแล้วก็จะท้าดวลนะครับรุ่งกิจเองก็ยังไม่รีบร้อนนะครับช่วงในเกมตั้งรับดูครับโดนขาอีกแล้วครับ
อ้าวเพชรชัยเมศร์น้ำเงิน ฝ่ายแดงรุ่งกิจ มา ที่อ้าวมัดไป ไม่ปะทะนะครับรุ่งกิจ ซ้ายเจอซ้ายมิมเอามาเพชรชัยเมศร์แกเล็มล่างตลอด ปลายยกแล้วอีกนิดนึง ซ้ายเจอซ้ายแกต้อนนะครับยกนี้ปลายยกสองมีหมัดหน้าเอาขวาอีกทีหนึ่งแกเล็มไปเรื่อยกวนเขาเรียกกวนโทสะให้โมโหให้เพชรชัยเมศร์โมโหเล่นอย่างนั้นน่ะ อ้าว หมดยก
11 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการครับ 02 662 6555 จาก Toyota K Motor ครับ
ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเชิญได้ที่นั่นเลย
ครับ โอ้โหนี่ครับอยู่ทั่วกรุงเทพเลยครับ Toyota K Motor ของเราครับผู้สนับสนุนหลักเลยเอาตอนนี้บนเวทียก 3 แล้วครับ
เอาละครับยก3นี่เริ่มจะเดินเบียดเดินขยับเข้าหาแลกกันขึ้นแล้วนะครับรุ่งกิจนี้เบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนแล้วเตะเจาะยางคืนเหมือนกัน เพชรชัยเมศนี่ก็มีเตะเจาะยางแล้วก็มีหมัดมีศอกนะครับคอยบวกอยู่ตลอดรุ่งกิจเองก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันเอาถอยตั้งรับอีกแล้วโดนขาเข้าไปจะโดนสะสมหรือเปล่านะครับต้องเบียดต้องปล้ำในแล้วครับรุ่งกิจ
เอามา ล็อกไว้มาเพชรชัยเมศ มาเพชรชัยเมศแข็งแรงนะ โอ้แตกนี่เข็มละ500อันตาซินนะครับขอบคุณนะครับในห้างวินัยวีระผู้ชงด้วย เอาเดินตลอดนะครับเอาโอ้ฟันไปโอ้ฟันดอกนี้นะครับโดนล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วรุ่งกิจล็อกแล้ว นี่แหละครับล็อกเลยล็อกนี่แหม่ล็อกมึงคิมปากตายเลยยังดิ้นไม่เอาซ้ายไปกรรมการแกะแยก
โอ้โหนี่ครับกรรมการบอกมากลางเวทีกลางเวทีนี่ติดเข้าไปตอนนี้ดูครับคู่นี้ ใครชิงเปิดเกมโอ้โหแดงตัดลำตัวน้ำเงินเคลี้ยงศอกมาครับดู เน้นช่วงล่างอีกแล้ว เหมือนไฟที่แล้วนี่ต้นน้ำเงินโอ้ย แต่ว่าไม่เป็นไรครับตื่นเต้น
นี่แหละครับเบียดแลกกันแบบนี้เลยครับคู่นี้ดูว่าใครจะแพ้ชนะนี่ก็อยู่ที่ว่าใครจะยุบจะย่นแหละครับเพราะว่าแลกกันเจ็บๆต่างฝ่ายต่างโดนเริ่มจะเบียดเข้าไปปล้ำในอย่างเดียวแล้วรุ่งกิจนี่ได้ทั้งนอกทั้งในแหละครับในก็ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เพชรชัยเมศก็มีแข้งซ้ายเลยครับแต่ว่าวันนี้จะมาเน้นลูกเจาะยางเป็นพิเศษครับ
เอา เน้นไปเรื่อยฟันโอ้โหลูกนี้ถ้าโดนเนี่ยโอ้โหแตกเยอะแต่เท่าไรนี่อันเตซินจ่ายเท่านั้นอย่าหมดนะรุ่งกิจเอาไม่ถอยแล้วนะครับรุ่งกิจเอาขวาไป เพชรชัยเมศเตะล่างมา เอาโอ้อย่ายางแตกนะรุ่งกิจเอาลุยแล้วรุ่งกิจลุยแล้ว นี่แหละครับปลายยกลุยเลยทีเดียวเอาฟันมาเพชรชัยเมศล็อกไว้รุ่งกิจตีไป ตีได้ทีเดียวกรรมการแกะแยกเอาลุ้นกันต่อ เอาแยกก่อนแยกก่อนเอา เดินอีก รุ่งกิจเดินแล้วนะครับปลายยก3เอาขยับไปอีกขวาไปเพชรชัยเมศเจาะยางมาเอารุ่งกิจแทงไป
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาช่วงปลายยก3มาวงในรุ่งกิจมา เสียบเข้าไปทีหนึ่งครับมากรรมการพงษ์พัฒน์บอกมากลางเวทีกลางเวทีครับอยู่ในช่วงท้ายเกมของยกที่3มาโอ้โหมาเตรียมง้างศอกมาเลยครับ โอ้โหนี่ครับมาเกมเดือดแล้วครับตอนนี้มาเน้นช่วงล่างโอ้โห เสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้รักศิลปะผ้าไม้ muaythai มาแต่ดั้งเดิมขอขอบคุณครับเอาตามกันต่อเลยครับยก4ตอนนี้ เบียดอีกแล้วครับพี่อาลี
เรียกว่าปล่อยตัวออกมานี่รุ่งกิจนี่พยายามจะเบียดปล้ำในเลยนะครับพออยู่นอกนี่โอ้โหไปโดนเตะเจาะยางเยอะเหมือนกันเจ็บๆเอาแล้วครับบิดเข้าไปแล้วก็เทไปเลยนะครับเอายังคงเดินตลอดเพชรชัยเมศนะครับก็จะเน้นช่วงล่างนี่นะครับแล้วก็ไล่แขนแทงสู้เหมือนกันวงในก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับเอาเลยครับตอนนี้วงในนี่ไม่รู้ว่าใครตีใครแล้วครับ
อ้าวแดงรุ่งกิจน้ำเงินเพชรชัยเมศ รุ่งกิจยกนี้เข้าแล้ว เพชรชัยเอ้าขวาแล้วนะครับรุ่งกิจแต่ว่ายังคว้าไม่ได้นายล็อกมาติดตัวเกินไปยังตีไม่ถนัดนะครับกรรมการต้องแยก ยังลุ้นกันอยู่นะครับ ฝ่ายแดงรุ่งกิจเดินแล้วน้ำเอามาเพชรชัยเมศเอาขาไป รุ่งกิจต่อยขวาตัดลำตัวเอาฮุกขวามาเพชรชัยเมศ รุ่งกิจเข้าใกล้ต่อยไปนายปล้ำเอาเทกอาจารย์เอาเพชรชัยเมศอยู่ข้างล่างแล้ว
โอ้โหนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้มาคู่ขี้ครับมาเขาบอกน้ำเงินเหลื่อมอยู่นิดๆน้ำเงินเหลื่อมอยู่นิดๆแต่ว่าตอนนี้รุ่งกิจมาชักเครื่องติดแล้วครับวงในจับได้เสียบไปหนึ่งทีกรรมการพงษ์พัฒน์แกะแยกว่ากันต่อกลางเวทีครับมายิ่งชกยิ่งคึกด้วยกันทั้งคู่ตอนนี้ติดเข้าไปรุ่งกิจเพชรชัยเมศมานี่ครับขวางป้ายหน้าไว้ป้ายหน้าไว้โอ้โหศอกก็มาครับ
ดูว่าเกมการชกนี่ พลิกไปพลิกมาได้ตลอดนะครับมวยคู่นี้มาถึงตอนนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับรุ่งกิจนี่เริ่มจะเบียดจะปล้ำในแล้วก็หักเหลี่ยมล้มลงไปเอาเดินติดตลอดเพชรชัยเมศก็มีหมัดมีศอกวงในก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับเกมการชกยังถือว่ายังเบียดยังสนุกเร้าใจเลยครับ
มาเหลืออีกนาทีหลังนะครับนาทีนี้ต้องทำแต้มยังดูดีดูดีตลอดนะครับยกสี่เอา มา ฟันไปมาเพชรชัยเมศรุ่งกิจล็อกใต้แขนกรรมการแก่แยก ปลายยกสี่ต้องทำแต้มให้ได้นะครับเอารุ่งกิจเข้าแล้วเพชรชัยเมศเอาขวาเอาลูกนี้ใช้ได้ เพชรชัยเมศเอาซ้ายมายังติดรุ่งกิจแม่รุ่งกิจต้องเดินแล้วนะครับเอาโอ้ขวาโดนโอ้แม่ ลูกนี้เสียอาการเลยนะครับทางรุ่งกิจ เอาไล่อีกมาเอาฟันไม่ถึงเพชรชัยเมศเอาขวาลงดันประตูเอาแลกมาซ้ายไป มา นี่นะครับยังตีไม่ถนัดทั้งคู่เลยทั้งรุ่งกิจแล้วก็เพชรชัยเมศด้วย เอาปลายยกสี่แล้วนะครับเดินอีกรุ่งกิจเอาขวาไปสวยเพชรชัยเมศขยับมาเอาขวาของรุ่งกิจเพชรชัยเมศซ้ายติด รุ่งกิจออกอีกเอาซ้ายของเพชรชัยเมศเอาแทงไปรุ่งกิจหมดยกที่สี่
เลยนะครับทีมงานนี้บอกให้เดินเบียดให้ติดนะครับออกแข้งแล้วก็ปล้ำในมาดูนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่าเพชรชัยเมศเองนี่ชกในเกมตั้งรับแล้วนะครับคอยบังคอยโต้อยู่ตลอดมาดูวงในเอาตีได้หรือไม่ได้นะครับก็พยายามจะบิดจะเหลี่ยมตีเหมือนกันแต่โดนกดแขนไล่แขนเอาไว้ครับ
แม่ ยกนี้ต้องเพิ่มบารมีขึ้นไปอีกนะครับทางรุ่งกิจอ้าวไล่อย่างเดียว ช้าโยนเข่าก็ยังตีไม่ถนัด ปล้ำก็ยังตีไม่ได้เพชรชัยเมศแกก็กอด อาศัยถ่วงเวลาไว้ด้วยนะครับนี่แหละครับ CP นะครับ True4U มวยมันวันศุกร์ต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าโตโยต้าเคมอเตอร์02นะครับ662 6555จากเคมอเตอร์แล้วก็แตกเข็มละ500 บาทจากอาตาซินด้วยแล้วก็โสมโอทีดีเพราะมีซิงแล้วก็จิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังด้วยครับ
ครับนี่ครับอีกประมาณ2นาทีครับเดี๋ยวเราดูครับมวยเก่งเวลาเขาเจอกันแล้วพอเสียเปรียบคนหนึ่งเสียเปรียบคนหนึ่งได้เปรียบเดี๋ยวดูครับการแก้เกมแก้ไขสถานการณ์ครับ เจ้าคิมรวยเดิมหรือว่าตอนนี้เป็นเพชรชัยเมศครับศิษย์รักท่านสจ.โต้งปราจีนครับ จอมฝีมือเลยครับแหมพอนำไปแล้วต้องดูครับรุ่งกิจจะงัดลูกไหนออกมาครับตอนนี้
เอาละครับก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าให้ติดตลอดครับทีมงานนี้บอกให้ชนตลอดนะครับเวลายังเหลืออีก1 นาทีครึ่งเบียดเข้าไปดูว่าเพชรชัยเมศนั้นชกในเกมตั้งรับมีลูกทีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้เอาวงในตีได้หรือไม่ได้นะครับล็อกเอาไว้เลยนะครับมาดูกันนะครับว่าเวลายังเหลือนะครับ
อ้าวเหลือเวลานาทีนิดๆฝ่ายแดงรุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์นะครับน้ำเงินเพชรชัยเมศสจ.โต้งปราจีน การไม่ตกแล้วนะครับเพชรชัยเมศ ออกไปเรื่อยใช้พื้นที่เวทีให้เป็นประโยชน์เลยนะครับ ออกเหลี่ยมออกคูไปเรื่อยเลยทีเดียว นี่นะครับไล่ก็จริงนะครับแต่ว่าเหนื่อยแล้วอ่ะ อ้าวเพชรชัยเมศออกมุมไปเรื่อยเอาซ้ายเอาโต้คืน นี่นะครับคู่เอกวันนี้ทูพยูนะครับมวยมันวันศุกร์ ต้องขอบคุณ CP นะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยแล้วก็คู่อเดกศรีปาทักษ์นะครับ อ้าวละ ขวาอีกแล้วก็อย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้าก็เคมอเตอร์นะ อ้าว คู่เอกวันนี้นะครับเหลือเวลาอีกนิดเดียวนะครับไม่เกิน ไม่ประมาณ30 วินาทีอ้าวละมาไล่มาอีกนะครับ รุ่งกิจไม่รู้ว่ากรรมการจะออกหัวหรือออกก้อยนะครับ
ครับโอ้โหดูครับตอนนี้โอ้โหสถานการณ์อ้าวมั่นใจครับมั่นใจทั้งคู่เดี๋ยวดูครับว่าใครมั่นใจแล้วคิดถูกครับ
อ้าวนี่แหละครับอีกนิดเดียวนี่แหละครับฝ่ายแดงรุ่งกิจน้ำเงินเพชรชัยเมศนะครับคู่เอกวันนี้ นี่แหละครับทูฟิกูมวยมันวันศุกร์ อ้าว อีกนิดนึง หมดเวลาแล้วนะครับหมดเวลาหมดยกสุดท้ายรอสักครู่เดียวนะครับ ฝ่ายแดงรุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์น้ำเงินเพชรชัยเมศสจ.โต้งปราจีนนะครับนี่เกียรรามินทานะครับ ทำการดูคะแนน ใบแรกก่อนใบที่2นะครับ แล้วก็ข้ามมาใบสุดท้าย ไปไหนครับ ไปทางด้านไหน น้ำเงินครับน้ำเงินนะครับเพชรชัยเมศนะครับสจ.โต้งปราจีนเป็นฝ่ายชนะรุ่งกิจ บ.รุ่ง